Boy autogroup เซลล์ปุ๊ก
สวัสดีค่ะ ก็เจอกับพี่ปุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่ามีรถอะไรเข้าใหม่บ้างนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กนำเสนอคันนี้เลย รถเข้าใหม่ของพี่รถเด่นเย็นนี้นะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab Prerunner 2.4 Entry ปี 2020 คันนี้เลยค่ะ มาดูกันเลยเริ่มต้นเลยสำหรับคันนี้ก็จะได้อะไรไปบ้างนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็น multi-reflector แล้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่ล่าง ซึ่งเป็นหลอด LED นะคะ คันนี้ที่มีความโดดเด่นมากๆ ก็คือกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสี metallic สีเทาดำ ซึ่งเรียกว่าใหญ่มากๆ เพิ่มความดุดันในการขับขี่นะคะ นี่ได้เลย มาด้านข้างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นล้อสำหรับคันนี้ก็จะเป็นได้ล้ออลลอย 17 นิ้วนะคะ ซึ่งเรียกว่าพ่นลมควันสีดำสวยๆ แบบนี้เลย ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กแล้วนะคะ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซึ่งจะตัด มีสีโครเมียมตัดกับซุ้มล้อสีดำเพิ่มความโดดเด่นมากๆเลย นี่มาพร้อมกับกระจกมองข้างสี two-tone นะคะ เป็นสี two-tone แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นในเรื่องของไฟเลี้ยว กระจกมองข้างก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาด้านข้างนิดนึงนี่ มือจับโครเมียมตัดกับสีรถเพิ่มความโดดเด่น มาด้านข้างด้านนี้นะคะ ดูรอบๆรถของเรา นี่สติกเกอร์คันนี้ก็ Prerunner ซึ่งเรียกว่าโดดเด่นสวยงามนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรก ซึ่งเรียกว่าเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะคันนี้นี่ สำหรับโตโยต้าไม่ต้องพูดถึงนะคะ พูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคา สำหรับรถที่ใช้ในท้องตลาดก็เรียกว่าจบในหนึ่งคันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ปี 2020 ว่าเรียกว่าจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเป็น texture ของเขา ลายของโตโยต้าสวยงาม นี่คันนี้ แทบจะไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ มาพร้อมกับนี่พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊กสตาร์ทให้ดูว่าไมล์น้อยขนาดไหนนะคะคันนี้ ไมล์3,850 เรียกว่า คือแบบสภาพป้ายแดงมากๆเลยนะคะ หน้าจอก็เป็นแสดงผลการขับขี่ เรืองแสงนะคะนะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนด้านหน้า ซึ่งรองรับ Apple CarPlay แล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ขับง่ายสบายอยู่แล้วไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ได้นะคะ สำหรับToyota Hilux Revo คันนี้ก็เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ rate ผ่อนหรือโปรโมชั่นเดี๋ยวพี่ปุ๊กพาไปชมกันว่าคุ้มค่าขนาดไหน เชิญค่ะ ก็ดูรถสวยงามกันแล้วนะคะว่าไมล์น้อยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นจุกๆ ที่ร้าน boy autogroup ของเรามีให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้คือ เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆ ในส่วนของดอกเบี้ย 2.99 84 งวดนะคะ เราแถมอะไรให้บ้าง ขัดเคลือบสีเคลือบแก้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทุกคัน รับประกันเครื่องและเกียร์กับร้าน 1 ปี 10,000 โลนะคะ แล้วก็มีบัตรฉุกเฉินให้ลูกค้า 24 ชั่วโมงใน 1 ปี รถยางแตกยางรั่ว เรามีบริการสไลด์ให้ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย อันนี้เน้นย้ำนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพเครื่องห้องเครื่องด้านล่างหมดเลย แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถ 5 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาชมได้ที่ Boy Auto Group นะคะ ที่สำคัญรถของเราผ่านการตรวจจากกู Inspection นะคะ ซึ่งเราตรวจรถให้ 344 จุดนะคะ แล้วก็ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมมีใบเซอร์ออกให้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมเลขไมล์แท้แน่นอนนะคะ ก็ในราคาคันนี้นะคะ บอกได้เลยจุกจุก579,000นะคะ ซึ่ง rate ผ่อนลูกค้าคันนี้ผ่อนไม่ถึงหมื่น9,000 นิดๆ เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยสภาพป้ายแดงนะคะ ก็ใครที่มองหารถอยู่ก็เรียนได้ที่ boy autogroup นะคะ อย่าเพิ่งชมว่ารถสวยจนกว่าจะได้เห็นรถจริงนะคะ ก็ติดต่อพี่ปุ๊กเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะทิ้งเบอร์ไว้ แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เพจหรือ Facebook หรือ Line แอดหรือในส่วนของTikTok นะคะ แล้วก็ เชิญมาได้เลยที่ boy autogroup นะคะสำหรับวันนี้พี่ปุ๊กก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ